เมื่อวันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ที่ผ่านมา คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาได้เข้านิเทศการศึกษาและติดตามการดำเนินการจัดการศึกษาโรงเรียนหนองแห้วคุรุราชบูรณะ นำโดยดร.ปิยพงษ์ สุมมาศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขต 3